จะสั่งจะสั่ง
อันนี้เก็บแบบ
รายวัน
รายวันนะครับนี่
รายวันจ้ะรายวัน
โอ้บ่แม่น
บ่ฟ้าวจ้ะบ่ฟ้าว
เก็บแบบรับเหมาตัวนี้ ขาดโต รายวันเขาเจ้าเก็บแบบเร็วๆ เขียวใส่กับเงิน
ซุมนี้บ่ร้อนเงินดอกนี่
มันมา
ซุมนี้ร้อนแต่โต
มันบ่ฟ้าวเดะ
บ่ฟ้าวจ้า
มันเน้นกิน บ่เน้นเก็บ
เน้นกินค่ะบ่เน้นเก็บ
ฝนก็รินพอฝนโอ้ เนาะ
ลิ้นติดแล้วนี่
เออ
เรียกตลาด
หน้าโทรศัพท์กูมีแต่น้ำหยดน้ำเต็มอยู่นี่
บ่แม่นน้ำลายเจ้าของตัว
โอ้ย น้ำลายมันเม็ดใหญ่กว่านี้อีก ป๊าด เกี่ยวกันอยู่บ่นี่
สิบถุงเอาแต่ถุงนี้มันบ่หมดหรอกนั่นเลย
เออ my god
จะได้จักถุงนี่มัน
สองสองห้องก็
บ่อันหมดทั้งหมดนี่
สิบ
10ถุง
ไปจังไดซะไปใส่ซะหมด
นี่ครับเบิ่ง
ก็ไปหาหมู่นั่นเด้ผู้ละสองละสาม
แม่นหมดแล้วครับเขียวๆนี่
เน็ตพ่วงกับเน็ต
แต่บักพริก
ไปทีละ10แล้วมันจังได้เงินก่อนหมู่
ปื๊ดพี่เว้ยร่องนี่เว้ย
จะไปหลายๆมันสิ
พูดอะ
ว่าหันว่าหัน 12มันได้เงินอยู่ดีล่ะ
บ่ได้เงิน
ไปหลายแน่สวนกูสิลวกเบิดแล้วอาย
เอา
เออ
สิเก็บเกียมกันไปนี่ล่ะนี่ยายม่วนมื้ออื่นก็10 20ถุงก็แล้ว
เอาใครดีเอาตัวนี้ใครดี
ว่าหันก็บ่ได้จังซั่นได้
เออว่ามื้อวานคือหยุดเหรอ
นี่ครับนี่
จ้าหมู่บ้านคือหยุดซะดิ
พระเจ้ามีธุระเป็นแนวอื่นมั้ง
ว่า พากันฮอดกับแนวกินมาอย่างดีบัดดีเห็นว่าแล้ว
ปื๊ด
นึกว่ามันข่อยสิมาเก็บสวนเจ้าเห็นข่อยขี่รถมาแท้ข่อยไปเก็บสวนปากของ
โพดแล้ว หลายหลายหลาย
ตอนนี้มีไอ้โทรหามึงมันบ่
พูดนะครับ ส้นกันอยู่ โอ้
กูไปเก็บใส่หนึ่งถุง หนึ่งก็เก็บซื้อไปสองถุง
พูดอะ พูดแล้ว
อันนี้มันจะมาฟังไว้
จุ่มนี่ก็พอละนี่
ฟังไว้แล้วว่าเก็บของยายม่วนแล้วต่อไปเลยดีล่ะนี่
พูดอะ มึงเอาครับ
ยายม่วนบ่ได้
มันอีกสอง
เต็มเลย
เศร้าเลย
ถุงนั่น
นี่ม่อนเป็นหนี้สูน่ะ
แม่น
เธอ
โอ๊ย
มาใส่อีกนี่
ทุกข่อยใส่หนี้ติ ไปกูนี่หนี้ วัยรุ่นร้อยล้านเนาะ
นี่ อันนี้เก็บแบบรายวันนี่
เต้นก็ได้
เก็บ เอาเก็บแบบรายวันแหมรายวันก็ต้องเร่งใส่ตัวเนาะ ขาดมันต้องเร่งใส่ราคาตัว
อันนี้คือ
แบบรับเหมาต้องแบบนี้นี่ รับเหมานี่ขาดโต
โทรหามันมันกินข้าว
เมาละเฮ็ดเร็วๆรายวันเขาเฮ็ดซ่า
พ่อแม่แม่ตูต้องกินอยู่แล้วใครกินมันกินยา
อันอื่นอาจจะใช่แต่อันนี้บ่แม่น อันนี้กลับกัน
เรากินก่อน
ๆ ทีละถุงค่ะยา ถุงซ้ำกระสอบ
อันนี้วัยรุ่นอนาคตของชาติเลย
อันนี้ดิอันหน้างอ
<laughs>
อันนั้นโคตรมันงอ
อนาคตของชาติเขาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั่วเนาะ
เออว่ามื้อแลงบอลไทยตัวนี้แหม มันเดือก
หาแม่ใหญ่กูเลยไป
บ่มันบ่เดือกบอลไทยมัน
สี่ทุ่มหนึ่ง
อันวอลเลย์ตีว่าไอ้กูมือ
บ่
มาได้ฮอดยาม
พุ่นล่ะช่วงเขา
เขากำลังตกลงกันอยู่ว่า อั่น VNL อั่น รอบสุดท้าย อั่น นัดสุดท้ายนี่สิขอจัดอยู่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพบ่
มันประกาศโปรแกรมแล้วแต่ว่า ไทยบ่ได้เจอกับเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลีนอกนั้นเจอหมด
อ้าวเหรอ ตกลงแล้วสนามสุดท้ายอยู่ไทยไหม
ไม่รู้
อยากให้อยู่ไทยว่ะเธอ
ไปเบิ่งบ่
ตอนนี้ก็แข่งลีกกันอยู่
คันมีโอกาส
นักวอลเลย์ไทยก็บ่อยู่ประเทศเจ้าของจักคนดอกไปเล่นแต่ประเทศอื่น
<laughs> เขาก็ไปหาประสบการณ์
ตอนนี้
คือเขาก็กลับมาคือเก่านี่
แหละ
เฮ้ออีทัดดาวนี่ว่าร้อยเอ็ดอยู่อำเภอใด
อยู่บ้านโคกรามอาจสามารถ
อั่น
อยู่อาตมา
หือ
แม่นบ่วะ
บ่แม่นจตุบ่
จัก
มันสีส้มเด็ดตี
รู้จักแต่บ้านโคกราม
สีส้มเด็ด
สีส้มเด็ดล่ะแหมแม่นบ่อ้าย
บ้านโคกราม
โคกลามว่ามันสิจัดตุติ
จตุนะ
จัดตุ
มันโคกรามมันสิมีโคกรามโคกรามจังหาร
รู้จักแต่บ้านโคกราม
วงสิงห์นี่วงสิงห์โคกราม
เออ นั่นล่ะมันสิมีโคกรามจังหารกับโคกรามอั่น
พูนโคกรามพูน
จตุ
โอ้อันนั้นกาฬสินธุ์เนาะโคกรามกาฬสินธุ์มึงไปขายลอตเตอรี่
จตุ จตุ อยู่จตุ
เอาเมียฮอดเฮียนแล้วซั่นดอกฮอดบ่โคกรามแล้วซั่นดอก
อืม <laughs>
โคกรามกาฬสินธุ์ไปจะว่าไปทั่วทีปทั่วเดียนไป จะว่าฮู้จักเนี่ย
มีชื่อบ้านเราแล้วบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ นั่นล่ะดีแล้ว หนึ่งเดียว
นั่นล่ะอายมันดีมันจั่งรู้จักทางหนีทีไล่
เอ้ยกูไปผู้เดียวถึงแต่อยากหัว แม่งกูสิสอดใส่แต่เอาน้ำมันกูเต็มถังอยู่ตัว
GPS มึงมีไว้เฮ็ดหยังฮึ
ขี่ไปอะ
ฮึ GPS ตั๋ว
ว้ายมันก็บ่ได้เบิ่งแล้วมันก็เห็นเฮียนคนมันก็ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆบาดนี้ก็
GPS ตั๋ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา สุดท้ายไปโผล่เมรุ
สอดอัน เอ้า ข่อยพาบักเต้ยไปซื้ออัน พากันไปซื้อปลาอยู่ทวัดอันนี้แหมว่าสิไปศูนย์หยังก็เคิ้นหยังก็หม้องเพาะพันธุ์ปลาเลยแหม
อืม เออ
ไปนี่จับ GPS ไปมันพาเขาทางหลังเป็นทางคอนกรีตเฮ็ดถนนเครื่องเดียว ซุมก่อสร้างพากันนั่งกินข้าวอยู่ในป่า คือจังเฮาสิลัดเป็นบรรณาดีลงนี่แหมไปสอดในบ้านนี่แหมเขามันกลัวแม่มัน
เออ เขาเจ้าเฮ็ดข้างเดียวแม่นบ่
เออ
อีกข้างหนึ่งยังบ่ทันแล้ว
ถอยก็บ่ได้เดินหน้าก็ไปยากๆแม่งซั่นดอกเต้ยว่านี่ล่ะกูว่า
GPS ตั๋วกูแล้ว
ที่จริงอะไปคันไปทางหน้ามันเป็นถนนดำมันก็ไปฮอดแล้ว
นอกมันจะนับว่าข้อติดโลก
ถังใหญ่มันพออยู่ดอกถังใหญ่
ฟ้าสวดผังไงที่โส
ถ้าเลาเต็มถังนี่เลาได้ถุงหนึ่งนี่อาย
ก็ให้
อ๋อ
ไป
ต่อหมดปีแล้วมึง
เดี๋ยวแม่ก็มาอุ่นมันไม่ไล่มันคือบ่แม่น
บุญหลายจั่งใดเขาเจ้าไปเฮ็ดบักถั่ว
บุญไล่เป็นงาน
เอาติ เป็นรถไฟกัน
ซั้นปานนี้เขาเจ้าแล้วล่ะ
สปาร์คไผเห็น
แม่บุญโตกับบุญเกียรติมาโต
โอ๊ยมันบ่มีผู้เดียวสปาร์คหั้นน่ะ
แม่บุญโต ก็แม่กาลเกีย
กับแม่กาลเกต
จะเต็มอีกแล้ว ได้ถุงหนึ่งแล้วบัดนี้ ได้ 40 แล้ว
มีม่วนคิดยากแล้วสิใช้หนี้กูจั่งใดวะ
หารสองเด้อ40นี่ เก็บช่วยอยู่เดะครึ่งหนึ่ง
ไป มันมือเดียวมันบ่แล้วดอกลาของบักลานั่นน่ะ จักมือ
สาธุแม่ได้100ถุงนั่นน่ะ
อื้อสิข้านเก็บอยู่หั่นมันสิจักมือ
เขาว่าหลายกว่านั้นล่ะเบิ่งทรงนี่ คันมันหลายมื้อมันได้อีหลีเดะ มันปริมาณมันอาจจะเท่าเก่าแต่ว่าน้ำหนักมันสิเพิ่มซื่อซื่อ
บ่ฮอดบ่ฮอดแม่เงี้ยหลายว่ะ
นั่นละ
เอ้อ ของผู้ใด
ยายหลายว่าหันได้เท่าใดไป
60กว่า
60กว่า
60
กูคิดว่าก็เลาของเลาสิได้ประมาณ80พู้นตั่ว
62 63
แต่ว่าของเลามันมาดกช่วงกลางแหม
ของยายหลาย
แม่น มาดกช่วงจุ้มจุ้มกลางกลางแถวแถวอั่น
เอ้ ยบักลาพายเอาไปดิ เบิ่งหน่วยนี่เป็นหยัง
โอ๊ย ตากล้องเขาตาดีเขาเจ้าของสวนอยู่ดอก
ที่
ย่างตรวจหมดแล้ว ย่างเบิ่งหมดแล้ว ฝั่งพู้นยังดก ตอนน้อยน้อยส่ำนี้นี่ กินจนฮากพู้นล่ะเนี่ย เอาปานใด
เป็นเดือนพุ่นบ่ทันได้เก็บบ่ได้เก็บ
อ๋อ ไอ้
<laughs> อ้ายต้นอยู่ด้านหน้ามึงบักหลายเลย
เนี่ย
เออ นั่นล่ะ จับราวปูควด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 เข้าเลย
ก้มหน้าผากก็ค่อย
เดี๋ยวให้เจ้าของสวนไปไกลๆก่อนนะพ่อ
ไปเจ้าสิลาเลย
หักเปาะเลยว่าติ <laughs>
แต่ว่าต้นก็หักต้นแล้วตอนมื้อเช้า
หา
ก่อน
เต็มตีนกูเลยล่ะอ้ายมื้อเช้านี้
ยังไงอยู่
ง่านั่นล่ะ ง่าส่ำมึงกำลังเด็ดอยู่นั่นมื้อเช้านี้
ตีอู้อะ
อุตส่าห์แบบคิดว่าเจ้าของเอาขาไกวไกวหาปล่องลงแล้วเดะ
อืม
นึกว่าหวิดแล้ว ก็เลยเอาลงซะแบบเต็มตีนเลยบัดนี้ ควบบาดเดียว ง่าหนึ่งบักใหญ่
จังได้ก็ให้ออกมาอยู่ที่นี่เด้อ
นี่ล่ะ จุ้มนี่ล่ะหลายอีหลีนี่จุ้มนี่ ซ้นกันเกี่ยวกันอยู่บัดนี้ ใจออกแล้ว
เก็บสามหน่วยผัก
สิได้ถุงหนึ่งนั่นล่ะ จะได้คู่หนึ่งนั่นล่ะอ้าย เร่ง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 ไปใกล้สิพอแล้วเดะมึง
ต่อให้
ต่อให้ เราแม่มาก่อน
<coughs> ต่อหมดปี
เดี๋ยวแม่มาก่อน
ต่อตั้งแต่เก็บพู้น แต่ว่าเฒ่าจนเขาเจ้าสิเซาเก็บแล้ว
เป็นตัว บัว คู่นี่ละไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเขาเศร้า
นี่
อยากเขาเรียก
เรียนอยู่ไปมึงก็พากันกิน
จุ้มนี่ จุ้มนี่ไปหาจุ้มนี่ล่ะดกอยู่
ไปกันเอาน้ำ
จักพู้นบ่ปานใด
ไปนี่กินแล้วไป
ไป น้ำมันนั่นได้มาอยู่เด้อ
โอเคครับ
ไอ้ตกก็บักไปกัน
อิหยังน้ำเส้นไหว้ติ
คืออยู่
โคกน้ำจัง
น้ำโค้กน้ำสร้าง
พ่อแม่นน้ำโคกนี่ล่ะสบายอยู่ตรงนั้นมันเป็นหยังแป๊บซี่
แป๊บซี่ อันบัก อันไปมึงเห็นตอนอันแป๊บซี่กูเรียนบ่
เรียนไปไส
เอาวางอันเก็บบักพริกกันไหมกูมาก็อันเรียนน่ะไหม
อืม
กูว่า
นี่ก็มื้อเช้าเก็บอยู่สามคน
จะขี่แห้งไหลมันหลุมแห้งถุงสีขาด
กับผู้นี้
ค่อยก็ว่าขาดตก
บัดนี้ผู้นี้มาช่วยเป็นสี่ แม่นช่วยหรือบ่ช่วยบุ
มาเว้า
ซอยเว้า
<laughs>
อือนั่นน่ะตุ่นเลย
ฮอดจุ่มนี่ล่ะเวิ้งนี่ล่ะมันดกดกนี่ เจ้าก็จับขึ้นเบิ่งหมดแล้ว
ที่
นี่จุ่มนี่ไปหาหั้นไปหาหม้องหั้นมันดกดก แถวนั้นมันบ่ปานใดมันบางแหน่
โอ้วันไหนเสียแถวอยู่ติเตรียมคุ
ยัง
แถวละถุง
<coughs>
แล้วละถุง
แถวละถุงพู้นล่ะ มันเต็มบักคักแล้วอีหลีมันก็แถวละถุงอีหลี
บ้ามือบ้านที่เราตั้งเมื่อวานนี่มันนั่งอยู่ตัว ก็บ่ท่วมกันยายตีก็สิได้ไปกินข้าวกัน
แต่ว่าอ้ายดีเดะ ของเลามันต้นสูงแหมอ้าย
อืม
มันบ่ได้ก้มหลายนะ
มันกลมอยู่แต่มันสานกันโพดโพ
หักตั่ว เจ้าของสวนบ่ว่าหยังดอก
หักไว้นำแล้วว่าติ
เจ้าของสวนบ่อยู่ดอก
เออ
เจ้าของสวนนอนเข้าง่ายอยู่พุ่น
หักแกะแล้วแล้วเราก็เก็บเก็บแล้วก็ซนไปทางใต้ เจ้าของสวนบ่เห็นดอกเลาบ่รู้นำเราดอกเราบ่ปาก
ปวดขา
หัก
ได้เหยียบแล้วยกอ่างเยอะเตี้ย
เออ อ้างอยู่เลาก็ซื่อซื่ออยู่
เหยียบแล้วโอ้อ่างบ่
ว่ามันเจ้าของสวน
ปากก็บ่ได้เออปากก็ได้แล้วก็บ่ว่าดอก
อือ
แล้วว่าเฮาก็
ว่าโลด ว่าเราก็ลุกตั่วเนาะ
ลุกเออว่าสิว่าคือกันเนาะ
เก็บเอาว่าติ
เก็บเอาเด้อสภาพว่าสิ
เออ
มีม่วนก็นั่งไห้ล่ะ
<laughs> บ่แล่นนำนี่ดังให้ <laughs>
โอ้เก่งเลยแต่พอ
มาแม่ล่ะขึ้นมาว่าติ
เอาไปมาเพราะมัน
เข้านี่เข้านี่ อันนั้นร่องยายเหี้ยน นี่ของมึงอยู่นี่
เก็บมาเก็บมา <laughs> ผู้ได้ดวงดีก็ได้หลาย
จั่งใดก็เต็มเต็มอยู่แล้วล่ะนี่
ไปเมื่อไปกินเขาเมื่อมาซ่ากู
ครับฝากไลก์ เอ้ยโว้ย
พวกนี้ไปกินเยอะไปเห็นเขาโคตรเยอะเลย
ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตาม
เขาโคตร
เป็นกำลังใจให้นำนะครับเด้อ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ผู้นี้ล่ะ
กำลังใจเห็นพุทธเก็บเลยจ้า
ผู้หมวกฟ้านี่เด้อครับเด้อ
เออ เออ